หลังนี้ก็ไปส่งหนองปากโรง
บ้านเรามาเนี่ยบ้านวะ มาอยู่บ่ เราไปยี่ที่ย่างมาบ้านนั่น
ในย่าน
ออกจากผมนั่นบ่ ครับ แล้วมาเมืองเฮาน่ะบ่ครับย่างขาที่จะมาน่ะ
บ้านโป่งค่ะ แถวบ้านโป่ง
เราบอกพระภูมิเราบอกอยู่บ่ ครับระบายยอดเราบ่ถึง ยอดมาถึงขายปลาบ่ ขายปลายอดบ่ถึงมาสั่น ขายปลากันบ่พอ
เออขอให้ขายดีๆเด้อแล้วมาอุดหนุนทางร้านเราอีกนะคะ
เอาไปละแสนมันแสน
สวยมากๆเลยค่ะพร้อมที่จะออกไปเดินทางไปส่งนะคะ จะยกขึ้นรถ ไปส่งคุณลูกค้านะคะ ทำความสะอาดนิดนึงค่ะ ว้าวสวย สวยงามมาก ค่ะท่านไหนสนใจติดต่อเราได้นะคะ งานของเราปานีตมากๆอยากได้ไม้อะไรก็มาสั่งทางร้านทำได้เลยค่ะ ร้านเรา ขายเองส่งเองทำเองส่งเองค่ะ หน้าต่างก็เปิดปิดได้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือ ต้นฉบับเลยค่ะต้นฉบับเลยนะคะ ราคาย่อมเยาราคาเป็นกันเองนะคะ ราคามีถูกมีแพงแล้วแต่เนื้อไม้ นะคะ ของดีๆก็ต้องมีราคานิดนึง เนาะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากด้วยนะคะฝากติดตามแฟนเพจของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือเป็นแฟนเพจทางร้านของเรานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจขนาดไหนรุ่นไหนติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้นะคะขอบพระคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปไปไป ไปพอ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  อีกนิดนึงเบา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 